สวนดุสิตครับเป็นสถาบันที่ผมรักและเชิดชูเลยวัตถุดิบพร้อมทุกอย่างคุณครูนี่ระดับไปแข่งในรายการทีวี สวัสดีครับผมแมนคมสันนะครับตอนนี้ก็มาถึงตอนที่สองของประสบการณ์การเรียนที่สวนดุสิตครับเป็นสถาบันที่ผมรักและเชิดชูเลยเพราะเป็นสถาบันที่ทำให้ผม รู้สึกว่าตัวเองอินกับการทำอาหารและเข้าใจความเป็นเชฟระดับหนึ่งเลยสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่ากำลังสงสัย ว่า จะเรียนที่สวนดุสิตดีไหมลองมาฟัง ห้า ข้อดีการเรียนที่สวนดุสิตกันครับข้อที่หนึ่งครับง่ายทีเดียวเลยครับสวนดุสิตเป็นสถาบันที่ประหยัดครับ ว้าว ผม เรียกประหยัดเพราะว่าคุ้มค่ามากครับ เอ่อสวนดุสิตค่าเรียนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทสำหรับการเรียนอาหารไทยไม่รวมชุดนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สิบสาม ครั้งนะครับค่าเรียนวันละพันกว่าบาทนะครับหาเรียนที่ไหนบอกผมหน่อยนะครับถูกมาก ถูกที่สุดในโลกผมบอกโอ้ my god ดีจังเลยเพราะว่า คำว่าถูกคืออะไรครับเรียนตั้งแต่เช้าถึงเย็นผมเรียนตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นทุกวันเสาร์ถ้าจำไม่ผิดหรือวันอาทิตย์จำไม่ได้ละแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือวัตถุดิบพร้อมทุกอย่างวันละสามเมนูสามเมนูสามเมนูบางวันสี่ก็มีโหดมากวัตถุดิบนะเอาว่าได้ทั้งคุณครูสอนและยังมีผู้ช่วยมีผู้ช่วยมีอะไรหลายอย่างเอาว่าถูกที่สุดประหยัดมากนั่นในข้อหนึ่งคือประหยัดที่สุดแล้วแล้วก็ถ้าใครจะเรียนรายสองวันนะ ค่าเรียนแค่ สามพัน กว่าบาทเอง นี่ประชาสัมพันธ์ให้สวนดุสิตที่รักเลยนะว่าถูกที่สุดแล้วแล้วค่าเรียนคุ้มค่าที่สุดแล้วครับความรู้ไม่ได้ด้อยเลยเพราะสวนดุสิตเป็นสถาบันที่เปิดมายาวนานกว่า เก้าสิบ ปีครับอ่ะข้อที่สองคือสวนดุสิตมีครูที่โคตรเก่ง คือก็ยังต้องย้ำครับว่ามาเรียนทำอาหารเราต้องมั่นใจว่ามีครูที่เก่ง ผมยืนยันว่าครูที่สวนดุสิตเก่งมากครับเพราะสวนดุสิตเป็นสถาบันหนึ่งที่ส่งนักเรียนไปแข่งโอลิมปิกครับในการแข่งขันอาหารครับแล้วได้เรียนกลับมาเป็นสถาบันที่ฝึกซ้อมนักเรียนไปแข่งขันคุณครูนี่ระดับไปแข่งในรายการทีวีดังๆนะครับผมเรียนกับเชฟจารึกครับ ซึ่งดังมากครับผมแล้วก็หลายคนเป็นเชฟดังเป็นกรรมการเออต้องบอกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับเออผมเรียนกับเชฟขนมหวานด้วยเออเชฟบิ๊บครับ เชฟบิ๊บเนี่ยเป็นคุณครูสอนที่สวนดุสิตครับได้ไงอ่ะ แล้วเป็นกรรมการใน Top Chef ด้วยเหนือชั้นไหมเป็น Top Chef ขนมหวาน ฉะนั้นเราเรียนกันระดับอาจารย์ระดับนี้ไม่ต้องห่วงครับ แล้วก็มีอะไรถามก็ตอบได้หมดครับนั่นคือสิ่งที่ ผมต้องบอกว่า ดีมากที่นี่เพราะหลายครั้งเราก็ไม่รู้จะถามอะไรแต่เขาจะพูดไปเรื่อยๆเกินกว่าที่เรารู้ว่าต้องถามและนั่นแหละครับการเรียนกับครูที่ดี เขาจะพูดก่อนเราถาม แล้วจะพูดในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ข้อที่สามครับที่นี่วัตถุดิบไม่อั้นครับหยิบได้ไม่อั้นของมากมายไม่จำกัด คุณเรียนราคาประหยัดและยังมีวัตถุดิบไม่จำกัด มีที่ไหนอะ นอกจากสวนดุสิตอะจากประสบการณ์ผมนะ ผมทำพลาดเยอะผมชอบหยิบเกินทำพลาดก็ไปหยิบใหม่ ประสบการณ์ทำให้ผมได้ทดลองหลายๆอย่างนี่คือที่ที่ทำให้ผมมีความสุขเลยครับ ที่สวนดุสิตครับอ่ะมาข้อที่สี่ครับคนช่วยเยอะครับที่นี่คนช่วยเยอะมากๆและมีความสามารถคือเพราะว่าที่นี่ นักเรียนสวนดุสิตชั้นปีที่น้อยกว่าเช่นปีหนึ่งปีสองปีสาม ก็จะมาฝึกงานที่นี่หรือมาช่วยที่นี่พี่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าฝึกงานหรือมาช่วยแบบไหน แบบงานหรือว่าเป็นรายได้อันนี้ตอบไม่ได้แต่คนช่วยเยอะครับสบาย การเรียนเรายังมือ ยังมือใหม่เราก็ได้เรียนจากเขาอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าดูแลทั่วถึงมากๆครับ ข้อที่ห้าครับ ให้เวลาเหลือเฟือครับ คือที่พูดแบบนี้คือต้องเรียกว่าถ้าเราเป็นคนประเภทช้าไม่ต้องห่วงครับ เราอยู่คนสุดท้ายช่วยปิดก็ได้ครับคุณครูไม่เร่งเราอยู่กับเราจนคนสุดท้ายจริงๆเราอยู่ที่นี่เพื่อทดลองเพื่อถามเพื่อพูดคุยทุกอย่างที่เราสงสัยได้เลยเราทดลองการทำอาหารในแบบที่เราชอบเราพลาดก็ทำใหม่เราทำอย่างใจเย็นที่นี่ได้ครับใครกลัวการเรียนทำอาหาร มาลองเรียนที่นี่เจ็ดคนพบว่าถึงช้าเขาก็รอครับและนี่คือห้าอย่างที่ทำให้เป็นข้อดีของการเรียนที่สวนดุสิตครับผมขอแถมข้อหนึ่งนะที่นี่เป็นสถาบันที่ขลังอย่างที่ผมบอกขั้นต้นคือเป็นสถาบันที่เปิดมากว่าเก้าสิบปีเราจะค้นพบว่าอาจารย์แต่ละคนไม่ธรรมดาสถานที่แต่ละอย่างมีเรื่องราวและประวัติศาสตร์มาเรียนที่นี่รับรองได้ซึมอารมณ์อะไรบางอย่างแน่นอนวันนี้ ManCanCook ขอตัวลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำอาหารและอยากรู้อะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์สอบถามได้เลย ผมจะตอบทุกเรื่องรวมถึงด่าก็ได้นะครับอะไรก็ไม่ว่าไม่ว่านะครับเพราะผมอยากจะแก้ไขให้ดีวันนี้ในแมนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย